โครงการสานพลังเครือข่ายอาชีวะลดปัจจัยเสี่ยงในสถานศึกษาและชุมชนนำร่อง ห้า จังหวัด พื้นที่จังหวัดตาก
ในส่วนของโครงการนี้นะคะก็คือก็คาดหวังว่า กิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันเป็นการส่งเสริมให้เด็กมีทักษะอยากดึงศักยภาพตรงนั้นนะคะมาทำงานเพื่อสังคม
สำหรับการ ลงมาติดตามโครงการครั้งนี้ก็รู้สึกประทับใจนะครับกับกิจกรรมที่จังหวัดตากได้ขับเคลื่อนมานะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดที่ทำให้โครงการเกิดการหยุดชะงักไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับจากการที่เราได้ลงมาเห็นความตั้งใจนะครับของคณะครูอาจารย์แล้วก็ทีมงานของผู้ประสานงานจังหวัดตากเขาเนี่ยพบว่ามีมีความตั้งใจอย่างดีมากนะครับทั้งในเรื่องของการผลิตสื่อ หลังจากนั้นจากการที่เราได้ดูจาก การอบรมของเด็กแล้วเนี่ยนะครับได้มามาติดตามกลุ่มเด็กอีกที่นึงนะครับก็คือวิทยาลัยการอาชีพบ้านตากนะครับที่ได้มีการมาตั้งจุด บริการประชาชนนะครับในเรื่องของการตรวจสอบสภาพรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับในช่วงของเจ็ดวันระวังอันตรายของ สงกรานต์นี้นะครับ
กิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันเป็นการส่งเสริมให้เด็กมีทักษะ นะคะเนื่องจากเด็กอาชีวะเนี่ยเขาจะเก่งในด้านทักษะของการ ของ ไอ ที หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องๆจะมีกิจกรรมในเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยแล้วก็ใช้ทักษะของตัวเองเนี่ยมาช่วยเหลืองานสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นงานด้านการรณรงค์อย่างเงี้ยนะคะ
อยากหาเวทีให้เด็กให้นักเรียนได้มีประสบการณ์ในการทำงานแล้วคราวนี้ก็น่าด้วยความที่มันเหมาะกับกับวัยรุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเรื่องที่เราเราทำเนี่ยอยู่ใกล้ๆตัวเขาเท่านั้นเลยก็ ก็เลยเห็นด้วยกับรองก็เลยลองคุยกันแล้วก็ประสานกับทางสสสสร้างโครงการนี้ขึ้นมาครับเพื่อให้นักเรียนได้ได้แสดงความสามารถของตัวเองครับ
วันนั้นวิทยากรเขามาสอนเรื่องการถ่ายทำการทำเพจ แล้วก็การทำสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วมาเป็นในรูปแบบสื่อ สื่อวิดีโอ สื่อดิจิทัลครับ ที่ผมทำอยู่เป็นคลิปรณรงค์ครับ เกี่ยวกับการเก็บขยะ การรณรงค์พวกการไม่ดื่มสุราครับ ในที่สาธารณะครับ
มันก็ไม่ได้เป็นคลิปที่ดูยากเข้าใจง่าย แล้วก็จำได้เวลาไปสถานที่ท่องเที่ยวทำให้แบบว่าปลอดภัยขึ้นปฏิบัติตัวดีขึ้นหลังจากที่ไปท่องเที่ยวอะค่ะ
คราวนี้เราอยากที่จะเหมือนสอนเขาด้วยว่าเวลาที่เขาทำลงไปเนี่ยมันมีผลกระทบมันมีด้านลบด้านมืดด้าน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 สว่างด้านบวกเพราะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นตัวช่วยสอนเขาอีกให้เขาไปเห็นของจริงเลยนะครับพอเห็นของจริงปุ๊บเขาก็จะได้มาคิดแล้วก็ดำเนินชีวิตเขาต่อได้นี่ก็คือหนึ่งว่าเป็นเป็นส่วนที่ที่เหมาะที่ที่อยากจะรณรงค์และให้ให้เด็กได้ทำในตรงนี้แล้วก็ได้ฝึกฝีมือตัวเองไปด้วยมันมีแต่บวกหมดเลยฮะก็เลยคิดว่าโครงการนี้โอเคที่สุดละ
ถ้าในเรื่องคลิปเนี่ยถ้าถ้าเขาได้รับชมไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความเอ่อเรียกว่าเข้าใจนะคะในเรื่องของคนรุ่นใหม่มากขึ้นนะคะที่เด็กพยายามจะสื่อสาร ด้วยการให้อิสระทางความคิดของเขาเองนะคะว่าในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องลดปัจจัยเสี่ยงเนี่ยเด็กเขาคิดยังไงแล้วเขาคิดคอนเทนต์อะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วผู้ใหญ่ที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 ่ได้รับสารเนี่ยก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าเด็กทำแล้วเด็กคิดยังไง แล้วผู้ใหญ่บางคนที่ได้มาดูก็จะได้เข้าใจในเรื่องของ การลดปัจจัยเสี่ยงนะคะว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็เขาต้องประพฤติตัวอย่างไรแล้วก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเขาอย่างไง แล้วก็ในส่วนของการอาชีพบ้านตากเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการปรับสภาพแวดล้อม กับชุมชนซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ยบริบทอาจจะแตกต่างกันในในเรื่องของทักษะ นะคะก็เลยเป็นที่มาว่าเราเราเลือกทั้งสองพื้นที่นี้มาร่วมดำเนินการ
กิจกรรมรณรงค์นะครับการขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกนะครับอันนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนมาจากสสสด้วยซึ่งเด็กทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องได้รับการอบรมนะครับแล้วก็ทำใบขับขี่จะให้บริการผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับในการตรวจสอบนะครับสภาพรถพร้อมที่จะเดินทางไกลนะครับเช่นตรวจระดับน้ำมันเครื่องตรวจเช็คไฟหน้าไฟสัญญาณต่างๆให้มีความปลอดภัยครับผม
ก็จะมีตรวจเช็คสภาพรถครับ จะมีถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟต่างๆ สัญญาณไฟ ไฟเลี้ยว แต่ ไฟสูง ไฟต่ำ แล้วก็เบรกครับ โซ่ ประมาณนี้ครับ
ส่วนกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งก็คือการรณรงค์นะครับสถานที่ท่องเที่ยวปลอดโควิด นะครับเราก็ได้รณรงค์ในสองสถานที่ท่องเที่ยวด้วยกันก็คือวัดพระธาตุหลวงพ่อทันใจแล้วก็อุทยานไม้กลายเป็นหินเราก็ได้จัดทำป้ายเพื่อให้ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ตระหนักนะครับถึงวิธีการในการทำยังไงให้ เราได้ห่างไกลโควิดแล้วก็ได้จัดมอบนะครับแท่นเหยียบเจลนะครับให้กับสถานที่ท่องเที่ยวทั้งสองที่ นะครับก็คือวัดพระบรมธาตุจังหวัดตากแล้วก็อุทยาน ไม้กลายเป็นหินครับผม
ปีหน้าเนี่ยเราก็คาดหวังว่าเราจะมีการขยายผลไปอีกหลายๆวิทยาลัยนะคะซึ่งของเราเนี่ยถ้าในส่วนอาชีวะเนี่ยก็ยังเหลืออีกสามที่ก็คือวิทยาลัยเทคนิคแม่สอดนะคะแล้วก็ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตากแล้วก็โรงเรียนไฮเทคเทคโนโลยีนะคะซึ่งปีนี้สองวิทยาลัยนำร่องก็คือวิทยาลัยเทคนิคตากแล้วก็ วิทยาลัยการอาชีพบ้านตากเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นพี่เลี้ยง ส่วนจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย อันนี้พี่เปิ้ลก็คิดว่า คือไม่ได้มากได้น้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะคะก็ก็คิดอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ได้น้อยก็ยังไม่ได้เลยอะเนาะดีกว่าดีกว่าไม่ได้อะไรเลยพี่เปิ้ลคิดว่าซึ่งจริงๆแล้วที่กิจกรรมที่ที่เราได้ร่วมขับเคลื่อนตรงนี้มาเนี่ยมันเป็นประโยชน์และเป็นคุณเอ่อเรียกว่าเป็นคุณูปการเนาะให้กับสังคมที่ว่าอย่างน้อยเราเป็นจุดเล็กๆแต่ว่าจุดเล็กๆเนี่ยมันก็จะขยายผลไปเรื่อยๆนะคะ
โครงการสานพลังเครือข่ายอาชีวะลดปัจจัยเสี่ยงในสถานศึกษาและชุมชนนำร่องห้าจังหวัด พื้นที่จังหวัดตาก